อืม อ่ะวันนี้เรามารดน้ำทุเรียนกัน ทุเรียนต้นเล็ก นี่ฮะ รดกัน สักนิดหนึ่ง นี่ อ่า ไป ต่อ ตรงนี้ก็ลดอีก ลดสัก ประมาณ สองจุดห้า ลิตร นะ อืม อืม ลดให้มัน แรงแล้ว ยังไม่ถึง โอเค ไปอีกต้นหนึ่ง ปล่อยหญ้าไว้รกๆมันจะได้ไม่ค่อยตาย นี่คือต้นเล็กเหมือนกัน ไปสัก สองลิตรครึ่งประมาณนั้นนะ มันเยอะๆหน่อยชุ่มๆหน่อย นะ จะตายนะ เนี่ยดูเนี่ย แรงจัด แรงมาก น้ำหน่อย ลดแล้ว หมากยังทนได้อยู่ นี่ทุเรียน ต้นหนึ่งลดสัก สองจุดห้า ลิตร นี่ใส่ไปเลย แห่งบุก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  โอเค ได้แล้ว โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ